สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาตามต่อบนกันอีกสูตรที่ อี พี ที่ห้าแล้วเนาะอีกสองอีกคลิปหนึ่งก็ไปล่าง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บนจับคู่ จำวันที่หนึ่งทับสิบ ทับหกแปด เราจะย้อนดูที่เก้า สี่ แปดหกห้า ล่างมาที่หกสาม แสนหมื่นบวกเจ็ดคงที่ แสน สิบล่างหน่วยล่าง บวกหกคงที่ เก้าบวกเก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เก้าบวกหกบวกสามบวกหก สองห้า เก้าบวกห้าเป็นสี่ ห้าหก เอาไปหกคู่ จับคู่ก็คือห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก หลักร้อยเราใช้ตัวนี้สองครั้ง นี่ครั้งนะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด บวกหก บวกเก้าคงที่ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า จับคู่ก็คือ สามห้าหก ห้าห้าหก แม่นมาก ไม่ได้เลื่อนมาทางพี่เนาะ ไม่ได้เลื่อนมาด้านนี้หลายๆ มันจ้อ มันจ้อแล้ว ต่อมาเลขที่ออกก็คือห้าศูนย์ หกสาม ห้าหก สามหนึ่ง หกเจ็ดคงที่แสน สิบล่างหน่วยล่างบวกหกคงที่ ห้าบวกศูนย์บวกเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ ห้าบวกสามบวกหนึ่งบวกหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า ห้า หก เจ็ด จับคู่ก็คือสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด หลักร้อยก็ศูนย์ ศูนย์ สิบ ศูนย์บวกห้าบวกเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็นหก ก็คือสี่ สี่ หก หก สี่ หก จัดไป สี่ หก เลขเดียว สุดท้ายท้ายสุดที่เราจะใช้มันจะแม่นเหมือน เหมือน เหมือนอันนี้ไหม <laughs> ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก บวกเจ็ดคงที่ ศูนย์ ห้า แปด บวกหกคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ด ศูนย์บวกห้า ศูนย์บวกห้าบวกแปดบวกหก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็นหก จะมาป้วนเปี้ยนอยู่แต่กับหกนี่บอก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกแปดเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง จับคู่กันก็คือสี่ เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หลักร้อยของเราก็คือใช้ตัว เจ็ดสองสิบสี่ สองครั้งสิบหนึ่งครั้ง บวกสี่บวกเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า มันจะมาไหม มันเข้ามาทุกงวด งวดนี้มันจะมาไหม แต้มของเราก็สิบบวกหน่วย สิบบวกหน่วย หก หก บวกหน่วย ห้าหกสามสิบ แม่นว่าสิบคือสี่ตัว สี่ บวกหน่วย หน่วยคือหก หกห้าสามสิบบวกศูนย์ สิบล่าง สามบวกสี่ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสี่เป็น สิบ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ไม่มีเลย ไม่มีเลย เต็มสาม เต็มสอง เต็มหนึ่ง โอ้ มันบ่มีเต็มเลย สี่เป็นห้า สี่ หกเจ็ดหก ห้า เอาใหม่ใหม่ เอาเต็มใหม่ หกบวกห้า บวกเก้า บวกเจ็ดเลย บวกเจ็ดเนาะ บวกเจ็ด หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด บวกเจ็ดเป็นแปด เก้าศูนย์ หนึ่ง หนึ่งหก เก้าศูนย์หนึ่ง เอาสี่ตัวนี่แหละ แปด เก้า ศูนย์ <laughs> เต็มก็บ่ได้เต็มว่ะ เก้าสี่เป็นสาม เอาเลยเต็มสามไปเลยละ สี่ศูนย์ เอามันคือได้เต็มเก้าตัวเดียว เก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เต็มห้า เต็มหก เต็มเจ็ด เต็มห้าเต็มสี่ ได้ตัวเดียว เต็มสี่ ได้ตัวเดียว เจ็ด สี่เก้า เก้า สี่เก้า เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน มันศูนย์ที่แต้มศูนย์ที่สามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เออ ศูนย์หนึ่งแต่ไม่มีแต่ไม่เข้าแต้มเลยศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือแต้มผิดหรือว่าเลขผิด ศูนย์หนึ่งแต้ม หก ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะบางที สี่เก้า กันไว้ กันหกเก้าไว้ สี่หนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง สี่หาง เตรียมหมดเลยเพราะว่าชอบหมด เลขออกตัวเดียว แค่ไปลุ้นจ้า เตรียมสามสูตรศูนย์ตัวเดียวเลยศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจะจับเตรียมอยู่ แค่ไปลุ้นแค่ไปลุ้นดูคำเตือน คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า